เราก็มีหน้าที่เก็บอย่างเดียว หน่อขาวๆเหลืองๆอวบๆครับ เพราะมีดติดตัวมาเหรอ แม่คิดว่าเอาเลี่ยนมาอย่างเดียว มันสอนกันหรือไงนะ ต้องหน่อเล็กพ่อจะเอาเหรอ
ก็เชื่อมไปแล้ว
พ่อเชื่อไปแล้วก็ต้องเอามาเถอะ ต้องเอาอยู่ดี ถ้าไม่เอาเดี๋ยวมันแก่นตายที่ว่า ง่ายๆก็เจือนมาแล้ว เจือนเจือน
อ่อน
เห็นเปล่า คนบ้านๆอ่ะ หากินง่ายๆ
หาหน่อ
หน่อไม้
หาหน่อ
อันนี้ นี่หน่อไม้นวล กูเดียวหลงก่อน จะลื่น
ชอบอ่อน
วาย อย่าว่าบาป ถ้าได้เห็ดโคนนี่ม่านเลย นี่ หนูได้เห็ดลวก หรือเห็ดไผ่นั่นแหละ เอาพ่อสับ
สั่งได้นะครับ <laughs> นั่นนะครับ
โอ้ ผมพองอกเต็มหัวเลย
โอ้โห สวยสวย
ปะ ตรงนี้ ได้นิดนึง พอกิน พอได้กิน
กำลังเริ่ม
ไป ไปต่อ ไปต่อ นู่น พอก่อนนู้น ดูแล้วไม่มี ก่อนนู้น ก่อนนู้น ว้าย อยู่ในป่านะครับ นี่ลงห้วยก่อน เดี๋ยวพึ่งนะ มีตะข่าย ซ่องนอกก่อน ก่อนนู้น ก่อนนึงนะ ปึ๊บ มันสั้นเลยนะ เพราะมันต้องเดินด้วย ยุงก็เยอะ
โอ้ ว้าว
นุกคนเราควันนะเนี่ย อย่าลืมกดติดตามนุกกันมั้งนะ
เดี๋ยวดินใส่ถุงไป
เอาไปทำอะไร
ปลูกชา
ปลูกกัญชา
ปลูกชา
<laughs> เนี่ย
ปลูกชา ปลูกชาเขียว
ว่า วันนี้ไม่ได้ไปเก็บของเก่าหรอก ขอเวลาว่างมาหาของกิน หาของกินหน่อย อ่อนๆนะ ฝนแถวๆบ้านเพิ่งจะเริ่มตก แต่ที่อื่นก็น่าจะตกเยอะๆแล้วแหละ ดูโน่ดิ โน่ใหญ่ เอาใส่ นู่นพ่อ นู่น
เนี่ย ตอนนี้เล็กอะ
อันนี้เอาไว้ก่อน นอนนี้ไว้
เอาลอง
ไหน นู่นนอนนู้นนู่นพ่อ ก่อนนู้นก่อนนะ
นี่มาใส่คุยนี่เอง นี่ไง
เขาน่าจะมีคนมา
เห็นไหม
ห้าด้วย
เนี่ย
เออ
อืม อืม คุยตุน
อันนี้
คุยตุนคุยตุน
เมืองการยังไงมันก็ยังนั้นก่อน น้ำนี้ก็ต้องกินหน่อไม้นี่ นวลก่อน แต่มันว่านนะ ซึ่งต้มมันจะออกแดงหน่อยก็จริงแหละ แต่ดองนี่ไม่แดงเนี่ยจ๊ะ ถ้าคนดองเป็น เพราะมันอ่อนเลยแหละ
คุยตุน คุยตุนคุยตุน
ถ้าดองมันจะอ่อนมากเลย
ต้องรีบคุยเดี๋ยวไม่งั้นตุนกินหมด
ดูดิ คุยตุน มันพูนเลย เสียงรถเครื่องมา
ห่วง
ก็น่าจะมาห้า
เข้ามาห่วง
ไม่ละ กลุ่มเป้าหมายเขาก็รู้ว่าน้าพ้น
จริงเนี่ยรูตุน
รู้ตุนใช่ไหม
โคนหน่อไม้เลยแหละมันจะมาแดกหน่อไม้
อันนี้เราแย่งตุนใช่ไหม หาแนวกินครับ ปึ๊บ เอ๊ะ น้อง เขาน่าจะขึ้นข้างบนเนี่ยดูแล้วนะ
มาในฮุบนี่ไม่รู้เลย มันแย่งเราในฮุบจะรู้ มัน
แต่ฝนมันตกจากยอดเข้ามาแล้วน้ำก็ไล่ลงอ่ะ
สงสัยขึ้นไปข้างบนอะไปดู
ขึ้นด้านบนพอด้านบนมีหน่อไม้ไอ้เราไม่ได้ขึ้นไง ดูโน ไอ้มือนึงก็ถือทุ่งเห็ด จะได้เห็ดโคนนี้นุกฟุกแหละ แต่ส่วนมาก ฝนมันเริ่มตกมันไม่ค่อยเห็นหรอก แต่แถวบ้านนอกนู่นถึงฝนจะตกเยอะก็จริงแหละแต่คนมันชอบสกปรกเอาขยะทิ้งข้างทางกันมากจัด
มีเน็ตด้วยทำอะไรทุก
อันกล้องไว้ก่อนอัดไว้ก่อนไง
อ๋อนี่อัดไว้
เดี๋ยวค่อยไปลง
อ๋อนี่อัดไว้ใช่ไหม
สัญญาณไม่มีอะ สัญญาณไม่มีนุกก็อัดคลิปไว้ก่อน
ก็
เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อเอาใหม่
นึกว่าสด
ไม่โสด
อ้าวไม่สดก็ไม่สิ่งอะดิ
โอ้ยแรดเอ้ย หน่องามๆ หน่อสวยๆ